ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม
แต่เราก็เดินย้อนกลับไปนี้เดีย
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับพี่น้ำฟ้า
แกไปอยู่ไหนแกไปไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับตอนนี้
ตลาดตลาดอะไรนะเนี้ย
อันนี้ตลาดอะไรครับอันนี้
ตลาดอะไร Market Place เอามัน
All Season
All Season Market
Market ครับผมคลองหนึ่งอ่า
คลองหนึ่ง All Season Market คลองหนึ่ง
ชื่ออุบว่าให้มารอที่หน้าหน้าตลาดนะครับ
อุ้ยลูกแม่
ตอนนี้ก็ถึงหน้าตลาดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
แต่ยังไม่เห็นพี่อุ๊บเลยนะครับผม
สาวอ่ะ แต่งชุดไทยด้วยนะ เราคงมาถึงงาน
ครับ สงสัยพี่อุ๊บน่าจะอยู่ทางนี้ครับพี่น้ำฟ้าผมว่าน่าจะอยู่เส้นนี้แหละ
เนาะ น่าจะเดินย้อนไปทางนี้
ใช่ครับผม ก็รอนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ All Season Market
All Season Market คลองหนึ่ง
คลองหนึ่ง ครับผม
All Season Market คลองหนึ่ง
ครับผม ก็เดี๋ยวรอนะครับผม
น่าจะเดินเข้าไปทางนี้ค่ะ แล้วก็
ถ่ายพวกเราผมมั้งเหรอ
ได้ครับผมอ่า
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้เราก็
สวัสดีครับ
มาถึงนะครับ แล้วก็เจอ พี่อุ๊บแล้วนะครับผมอ่า
เราจะกินหางหมูหรือกินหัวหมู
เอ้ย สวัสดีครับ โอ้ป้าแตนก็อยู่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
จ้าเห็นรถแล้ว
เห็นรถสองคนสองคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยไหม
ป้ายทะเบียน
ป้าแตนไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมากเห็นป้ายทะเบียน
ค่ะอยู่ข้างหน้านี่เอง
ว้ายสวยอ่ะสวยอ่ะ
ชาไทย
พี่สวัสดีกันแล้ว
นี่อาจจะเป็นน้ำเหลืองเยอะไหล นี่ลูกชายอายุพระเอกใหม่
ป้าแตนสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคือใคร้คะเนี่ย
โอ สวยมากเลยครับผมฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่า อ่า ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ของผมสิ
ปิงปิงธนพล Channel เดี๋ยวก็บอกงี้
ช่องอะไรนะ
ปิงปิงธนพล Channel
ปิงปิงธนพล Channel นะคะ รู้สึกว่ายอดพุ่งออกพุ่งเอานะคะ
โอเค ยอดครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะไป
ฝากช่องหน่อยครับพี่อุ๊บ
จ๋า
ฝากช่องหน่อย
ช่องอะไรล่ะ
ช่องพี่อุ๊บอะไรอ่ะ
อุ๊บ Channel coming soon เร็วๆนี้อภินันทนาการโดยคุณน้ำฟ้าเมียหมอปลาค่ะจัดทำให้นะคะจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินพวกเราชาว
อ่า
YouTube Channel ต่างๆเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเราไม่ทอดทิ้งกันเราจะรักกันจนวันตายชั่วฟ้าดินสลายมาหลายที่ทั้งอินทรีย์ธรณีนี้เป็นพยานเราด้วย
ฝากช่องปิงปิงธนพล Channel ด้วยพี่
อ่าช่องปิงปิงชนะพลปิงปิงธนพล Channel รวยอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ก็เห็นลุงพลแล้วนะครับผม หล่อมากนะครับ
ตื่นเต้นพี่บอก
สวัสดีครับปิงปิงสวัสดีครับปิงปิงธนพล
นะครับลุงสวัสดีครับโอ้โหเพิ่งจากจากกกอกมาก็มาเจอกันที่นี่ต่อนะครับผม
Channel ครับ
ดูพี่เขากินไส้กรอกก่อน
ใช่มา
ครับ เห็นแล้วครับผม
มากับรถไฟแดงไหมครับ
สวัสดีลุงพลยัง
ใช่ครับผม
สวัสดีลุงพลยัง
ลุงพล
ลูกชายผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่องผมหน่อยครับ
อย่าลืมช่อง
ปิงปิง
ปิงปิงธนพล Channel นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
พี่ลืม ช่อง
เลื่อนดู
อะไรครับ โชว์วิธีการกินไส้กรอกนะครับผม
ฮัลโหลพี่หมู สองเอง พี่หมูอยู่ที่ตลาดไอเนี่ยตลาด All Season Market คลองหนึ่งอ่ะ
คำใหญ่มากนะครับผม
เอาเดี๋ยวผมแชร์ location ให้ไหม
โอเคครับผม บ๊ายบายครับ
อ๋อ